สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี กันทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาพบกัน Microsoft เปิดตัว Lumia เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ Lumia เก้าห้าศูนย์ XL แล้วอย่างเป็นทางการ พฤศจิกายนนี้ได้เจอกันแน่นอน เรียกได้ว่าสาวก Windows Phone ต่างตั้งหน้าตั้งตารอการเปิดตัวสมาชิกใหม่ของสมาร์ทโฟนตระกูล Lumia ครับ ซึ่งตัวแรกก็คือ Microsoft Lumia เก้าห้าศูนย์ ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ หน้าจอ AMOLED ขนาด ห้าจุดสอง นิ้วความละเอียด Quad เอช ดี ใช้กระจก Gorilla Glass สี่ รองรับ Grand Screen ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดศูนย์แปด หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรม สาม กิกะไบต์ กล้องใช้ PureView ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ไฟแฟลช สาม ดวง กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล ปลดล็อกหน้าจอ Windows Hello ด้วย Iris Scanner Sensor สแกนม่านตา หน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ เพิ่มได้ด้วย Micro เอส ดี สูงสุด สองร้อย กิกะไบต์ ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์ส่วน Lumia เก้าห้าศูนย์ XL ครับ จะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows สิบ เหมือนกัน แต่หน้าจอจะเพิ่มมาเป็น ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ชิปเซ็ตใช้ Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู Adreno สี่สามศูนย์ แรม สาม กิกะไบต์ ครับ แล้วก็กล้อง PureView ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า ถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี เช่นกัน กล้องหน้าก็เช่นกันที่ ห้า ล้านพิกเซล การปลดล็อกหน้าจอหน่วยความจำภายในแล้วก็พอร์ตเหมือนกันครับ แบตเตอรี่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าสเปคของทั้งคู่จัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ โดยราคาของ Lumia เก้าห้าศูนย์ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนรุ่น XL จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทครับ ยังไงรอการอัปเดตราคาในบ้านเรากันอีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE แล้วก็ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ